โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม นี้เลยนะครับ ขั้นแรกก็ให้เราเข้าไปที่แอป PlayMod เลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอแป๊บนะครับ พอมันมาหน้านี้แล้วให้กดเข้าไปที่ค้นหาเลยครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมเลยครับ กดเข้าเกมแรกเลยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอมาหน้านี้แล้วให้เรารอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนใกล้เต็มนะครับ
A few moments later.
พอเรารอมันใกล้เต็มมาตรงนี้ก็ รอแป๊บนะครับ พอมาหน้านี้แล้วก็ให้เรารอแป๊บนะครับ รอมันติดตั้งเสร็จนี่แหละครับ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ รอแป๊บนะครับ พอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็ เลื่อนปัดออกทิ้งหมดเลยนะครับ ถึงเวลาลองเข้าเล่นเกมแล้วครับ หลังจากนี้ก็รอแป๊บนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ พอมาหน้านี้ก็ เขาก็จะบอกวิธีเล่นให้นะครับ น่ากลัวเกิน เกมนี้ก็ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็เล่นครั้งแรกเลยครับนี่นะผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปอะไรยังไง
เฮ้ย อะไรวะนั่น
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ กดมั่วเลย เดินก็เดินมั่วๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เดินมั่วไปนี่แหละ เดี๋ยวประตูนี้ ข้างล่างนี้มันลงได้หรือเปล่าวะ หรือว่าจะลงได้ น่าจะลงไม่ได้หรอมั้งผมว่า เดินมั่วไปต่อนี่แหละ <laughs> ทางก็มืดเกิน ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ถ้าผีโผล่มานี่ ผมช็อกได้นะเนี่ย เดินกลับดีกว่าครับ ทางมันตัน <laughs> อ๋อ กดลากขึ้นเท่ากับกระโดดนะครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย กดปีนยังไงดี <laughs> กดปีนไม่เป็นประเด็น ถอยกลับดีกว่า เฮ้ย เหมือนมันจะคว่ำได้นะครับ มันน่าจะคว่ำไม่ได้แหละครับผมว่า หรือว่ามันคว่ำได้วะ ต้องลองดูครับ หรือว่ามาลากแรงๆ ก็ไม่ได้ เหมือนเดิมนะครับ หรือว่ามันลากไม่ลงวะ อ๋อ หรือมันจะเขย่าไปเขย่ามานี่ มันน่าจะคว่ำได้นะครับ ผมว่าเขย่าไปเขย่ามา เขย่าก็นานละ น่าจะไม่ได้นะครับ ผมว่า <laughs> เขย่าก็นานละ ยังไม่คว่ำเลย อ๋อ หรือมันจะให้กระโดดขึ้นอันนี้ครับ ผมว่านะ กดปีนยังไงดีทีนี้ <laughs> ชิบหายแล้ว ปีนไม่เป็น อ๋อ เขาก็บอกอยู่นะครับ เขาบอกว่ากดกดกดนะครับ แต่กดไม่ได้อะประเด็น กดกดก็ยังไม่ได้ เอาไงล่ะทีนี้ อ๋อ กดกดกด เปิดไฟนะครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ขึ้นยังไงวะ มันขึ้นไม่ได้อะประเด็น ต้องขึ้นยังไงวะ หรือว่ามันไม่ให้ขึ้นครับคนดู ผมลองไปหาอันมาปีนดีกว่า เผื่อมันขึ้นได้ อุ้ย ตรงนี้ก็ผลักได้นะครับ แต่ผลักไม่ได้ งง คนพูดยังงงเลย <laughs> ผมลองไปปีนอีกดีกว่า เผื่อมันขึ้นได้ แต่ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ผมว่ามันไม่ให้ขึ้นนะครับ ผมลองหาส่องไฟไปข้างหน้าดีกว่า เผื่อมันขึ้นได้ ไม่ใช่สิ เผื่อมันไปได้ ผมหวังว่านะ หรือมันให้กระโดดเอาของตรงนี้วะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิม เดินไปข้างหน้าดีกว่า ขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม สไลด์เล่นดีกว่า เข้าไปดูดีกว่า เผื่อมันมีทางเข้า ไม่มีเหมือนเดิม ลองเดินไปข้างหน้าดีกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ มีแบบนี้เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย แบบผมมาตอนนั้นมันมืดไงครับ เลยไม่เห็น <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่ามีแบบนี้ด้วย อ๋อ มันให้กด จับ ทำยังไงล่ะประเด็น กดจับ อ๋อ กดจับแล้วก็กดลากถอยหลังแล้วก็ได้นะครับ เพิ่งรู้นะเนี่ย ใต้ไฟดีกว่า เดี๋ยวมีผีดัก <laughs> กระโดดขึ้น ตรงนี้ใช่ปะ น่าจะใช่นะผมว่า เอ้า ขึ้นไม่ได้ หรือว่ามันให้ขึ้นครับคนดู เดินต่อดีกว่า หรือว่ามันมีกับดักวะ อ๋อ ไม่มี <laughs> คิดไปเองนี่วะ อ๋อ มีลงข้างล่างแบบนี้ด้วย ห้องก็ลับเกิน ลองกดกระโดดดีกว่า เผื่อมันเข้าตรงนี้ เข้าไม่ได้เหมือนเดิม ต้องเดินไปข้างหน้านี่แหละผมว่า โอ้ย มีมุมแบบนี้ด้วย เฟี้ยวเกิน ผมว่ามันน่าจะเข้าตรงนี้นะ เข้าไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ ผมน่าจะใต้ไฟตั้งนาน <laughs> ไม่น่าล่ะ ถึงมืด แปลกๆ อุ้ย มีทางแยก เข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แปลกๆว่ะ อุ้ย กลับเอาไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผีตาม เฮ้ย มีตู้เย็น หรือว่ามันขายได้วะ ไม่มีที่ขายอ่ะประเด็น <laughs> ไม่มีที่ขายได้ไง เฮ้ย ว่าจะกินอะไรสักหน่อย อ๋อ ตรงนี้มันให้ลอดเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้า ถ้ามีผีดักหน้านี่ <laughs> เดินกลับหลังไม่ทันนะนี่ <laughs> คานเข้าแบบนี้
ผมรู้สึกวังเวงว่ะ ผมหาซ่อนดีกว่า ไม่วังเวงไม่ใช่ละ ดูเก้าอี้สิครับ ขึ้นไปลอยอะไรตรงนั้น ใครเอาขึ้นไปวะ น่าจะเป็นผู้สร้างเกมนะครับ ผมว่า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผม อ๋อ ผมเห็นทางเข้าแล้วครับ โดดขึ้นแป๊บ นี่ เตียงก็นุ่มเกิน มันโดดขึ้นยากจังวะ ขึ้นครั้งเดียวไม่ได้ มันกระโดดยากจังวะ อ๋อ มันให้ออกจากตรงนั้น แล้วก็กระโดด ห้องนี้ก็หลอนเกิน เฮ้ย ผมลืมดู ตีนคนนี่หว่า ตกใจหมด ห้องนี้คือแบบหลอนสุดแล้วนะครับ ดูดิ ตีนคน ใครขึ้นไปอยู่ตรงนั้นวะนั่น ผมว่าผมรีบหาทางออกดีกว่า อันตรายนะเนี่ย ดูดิ ตีนคน แล้วมันจะออกยังไงล่ะทีนี้ ไม่เห็นทางออกเลย ประตูก็ไขไม่ได้ ชิบหายแล้ว หรือว่ามันต้องใช้ไฟฉายวะ ไม่น่าใช่อ่ะ ดันออกก็ไม่ได้ทีนี้ ชิบหายแล้ว ผมหาทางออกดีกว่า ทางออกก็หายากเกิน หรือว่าทางออกมันอยู่แถวๆข้างในวะ ไม่เจอ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ลองไปหาแถวเก้าอี้ดีกว่า ก็ไม่มี ทางออกที่ไหนเนาะมันนี่ ออกก็ไม่ได้ หรือว่ามันขึ้นตรงนี้วะ ขึ้นก็ไม่ได้ประเด็น แล้วมันออกยังไงล่ะทีนี้ หรือว่าทางออกอยู่ข้างในนี้วะ ไม่มี เอ้า หาย หาทางออกไม่เจอ เฮ้ย เตียงนอนนุ่มเกิน หืม เตียงนอนนุ่มจัด โอ้ หืม โอ้ รองเท้าใหญ่เกิน ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่มี กระโดดตรงนี้ก็ไม่ได้ เอ้า ออกทางไหนทีนี้ ดันก็ไม่ไป อยู่ที่เดิมประเด็น <laughs> ออกไม่ได้ ดันก็ไม่ไป ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย น่าจะใช้ไม่ได้แล้วผมว่า ลองไปดูกระดาษดีกว่า กระดาษก็ใช้ไม่ได้ ตายแล้วทีนี้ ห้องก็ออกไม่ได้ เสียงเกมก็หลอนเกิน หรือว่ามันต้องเปิดไฟหาวะ จึงจะเห็น ไม่เจอเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสว่าง หรือว่าเป็นลิฟต์วะ ไม่ใช่นี่หว่า ผมว่านะ แต่ก็คล้ายๆอยู่นะลิฟต์อะ หรือว่ามันต้องใช้กระโดดหาวะ เหมือนเดิม ไม่เจอ หรือว่ากระโดดขึ้นตรงนี้วะ ขึ้นไม่ได้ ดันประตูก็ไม่ไป ประตูก็ใหญ่เกิน หามั่วๆแหละครับ เผื่อเจอทางออก หรือว่ามันต้องผลักไม้ตกวะ ไม่ได้เหมือนเดิม ผมว่านะ เก้าอี้ก็ไม่ได้ หรือว่าทางนี้วะ ทางนี้ก็ไม่มี หรือว่าตรงนี้วะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ หรือว่าข้างในวะ ไม่ใช่ แล้วทางไหนแล้วมันนี่ ชิบหายแล้ว ผีร้อง ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทางออกไม่เจอว่ะ เดินไปเดินมาแหละครับ เผื่อจะเจอทางออก ผมคิดว่านะ ลองดันประตูอีกดีกว่า เผื่อดันได้ ไปสิครับประตู เฮ้ย ออกดิ ประตูไม่ออกอะครับ ประเด็น แล้วจะออกทางไหนเนี่ย ประตูมันซ่อนอยู่ทางไหนวะ หาก็ไม่เจอ คิดไม่ออกแล้วว่าต้องออกยังไง หรือว่ามันจะอยู่กำแพงแถวๆนี้วะ หาแล้วก็ไม่เจอ รองเท้านี่ก็ใหญ่เกิน อุ้ย เตียงนุ่ม นุ่มนิ่มเกิน หรือว่าทางออกมันจะอยู่ข้างในนี่วะ อือหือ ผีร้อง อ้าว ออกไม่ได้ทีนี้ ชิบหายแล้ว ประเด็นคือติดบั๊ก ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ชิบหายแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครดูผมมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ <laughs> ผมไปแล้วไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ
Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.